ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ระดับประเทศ ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนประถมศึกษา ปีงบประมาณ 2563 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดดอนยอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2477 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลดอนยอ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก บริหารงานโดยนางสาวรัตนพร พนมพร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนยอ วิสัยทัศน์ นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ก้าวทันเทคโนโลยี สู่การเป็นพลโลกที่ดี มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ดำเนินชีวิตตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย เอกลักษณ์ โรงเรียนวัดดอนยอ เป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ ปรัชญา ปัญญาโลกัสมิปโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน วิชาการก้าวไกล ใส่ใจคุณธรรม น้อมนำประชาธิปไตย สุขภาพอนามัยสมบูรณ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 14 คน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูต่างชาติชาวฟิลิปปินส์ 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 245 คน โรงเรียนวัดดอนยอ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการดูแลรักษาสุขภาพนักเรียน จึงได้จัดทำโครงการอาหารกลางวัน โดยใช้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อจัดอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับนักเรียนทุกคน โดยได้ดำเนินงานด้านอาหารกลางวัน ตามเกณฑ์มาตรฐานของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนระดับประถมศึกษา ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดดอนยอ มีการบริหารงานแบบใช้การมีส่วนร่วมจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับการจัดการศึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาหารกลางวัน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการจัดเมนูอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และมีคุณค่าทางโภชนาการ มีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบทุกสิ้นปีการศึกษา มีการรับจ่ายเงินโครงการอาหารกลางวันอย่างถูกต้อง ครบถ้วน ตามระเบียบของทางราชการ โดยการออกใบเสร็จรับเงิน การลงระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร ในกรณีที่ผู้สนับสนุนงบประมาณ สนับสนุนด้านการศึกษา และการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านการเงิน บัญชี พัสดุ เป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีการตรวจสอบเอกสารการรับจ่ายเงิน และจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ต่อหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกเดือน มีการนิเทศ กำกับ และติดตามการดำเนินงานอาหารกลางวันเป็นประจำทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โรงเรียนมีการจัดทำแผนและวิธีการพัฒนาบุคลากร ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านอาหารกลางวัน โดยโรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ มาตรฐานที่ 2 ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตร หรือหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การปลูกผักตามฤดูกาล การเลี้ยงปลา การเพาะเห็ด การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต โรงเรียนมีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และนำนักเรียนไปศึกษาหาความรู้ และฝึกปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และมีทักษะต่างๆ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอน จนนักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนมีการนำผลผลิตของโรงเรียนไปประกอบอาหารกลางวัน โดยผ่านสหกรณ์ร้านค้า มีการนำผลผลิตของโรงเรียนมาแปรรูป และขยายผลการดำเนินงานไปสู่ครอบครัว ชุมชน และสามารถนำไปประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้ให้กับครอบครัวได้ โรงเรียนนำนวัตกรรมก้าวร่วมนำพาสู่ความสำเร็จมาใช้ในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โดยใช้การมีส่วนร่วมจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจากทุกภาคส่วน คือ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมติดตามและประเมินผล ร่วมแก้ปัญหา ร่วมชื่นชม และร่วมประชาสัมพันธ์ ซึ่งส่งผลให้การดำเนินงานด้านอาหารกลางวันของโรงเรียนประสบความสำเร็จ มาตรฐานที่ 3 ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเป็นประจำทุกเดือน และมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ภาวะโภชนาการ มีการสรุปทั้งในภาพรวมของชั้นเรียน และระดับโรงเรียน โดยการใช้โปรแกรมคำนวณภาวะโภชนาการ INMU Thai Growth ของสถาบันวิจัยโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยการบันทึกข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกคน นักเรียนที่มีภาวะโภชนาการต่ำกว่า หรือสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการตามเกณฑ์ หรือลดปัญหาทุพโภชนาการ เช่น การจัดกิจกรรมการออกกำลังกาย กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับนักเรียน โรงเรียนมีการสำรวจความต้องการจากนักเรียน เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำรายการอาหาร โดยการนำโปรแกรมไทยสคูลลันช์มาใช้ในการจัดรายการอาหาร โดยมีการจัดทำรายการอาหารที่หลากหลาย และหมุนเวียนกันไป โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรฐานสุขาภิบาล ตามเกณฑ์ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โดยการจัดสถานที่รับประทานอาหาร สถานที่เตรียมอาหาร สถานที่สำหรับการเก็บภาชนะอุปกรณ์ต่างๆ อย่างถูกสุขลักษณะ โดยคำนึงถึงความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งมีการจัดการขยะ มีการคัดแยกขยะ และการบำบัดน้ำเสีย โดยมีบ่อดักไขมันในการระบายน้ำเสียทิ้ง มีการนำเศษอาหารไปผลิตปุ๋ย เพื่อนำไปใช้สำหรับการปลูกผัก มีการตรวจสุขภาพของผู้ประกอบอาหารเป็นประจำทุกปี ซึ่งพบว่าไม่เป็นโรคติดต่อ หรือโรคผิวหนัง โดยมีใบรับรองแพทย์ รับรองสุขภาพของผู้ปรุงอาหาร โรงเรียนมีการจัดบริการอาหารกลางวันให้กับนักเรียนทุกคนและทุกระดับชั้น ในปริมาณที่เพียงพอ และมีคุณค่าทางโภชนาการครบทั้ง 5 หมู่ มีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอ และถูกสุขลักษณะ และมีช่างมาตรวจสอบและเปลี่ยนไส้กรองเป็นประจำทุก 6 เดือน โดยมีใบรับรองผลการตรวจคุณภาพน้ำดื่ม ด้านการมีส่วนร่วม ในการดำเนินงานด้านอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ได้ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และกำลังคน ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก พระมหาสิริวัฒนา สิริวัชรวรกุล เจ้าอาวาสวัดดงละคร วัดดอนยอ คณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดดอนยอ ชุมชนตำบลดอนยอ มูลนิธิประเสริฐทัศนีพุ่มกุมาร มูลนิธิเคโอไลท์ มูลนิธิหยดน้ำ บริษัทเทสโก้โลตัส จวบเจริญฟาร์ม โรงเรียนอนุบาลนานาชาติ บริษัทยาขอบดาวเออร์ ครอบครัวชุนสะอาด ศิษย์เก่าโรงเรียนวัดดอนยอ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดนครนายก โรงเรียนได้นำภาคีเครือข่ายมาใช้ในการระดมความคิด เพื่อพัฒนาโครงการอาหารกลางวัน และเชิญมาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการส่งเสริมผลผลิตระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ด้วยการรับซื้อผลผลิตจากชุมชน เพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน รวมทั้งโรงเรียนนำผลผลิตของโรงเรียนไปจำหน่ายให้กับชุมชน ผ่านระบบสหกรณ์นักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนได้มีการวางแผนร่วมกับชุมชน ในการนำผลผลิตซึ่งปลอดสารพิษ เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มาตรฐานที่ 5 ด้านผลผลิต ผลลัพธ์ จากการดำเนินงานด้านอาหารกลางวัน ตามเกณฑ์มาตรฐานของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนระดับประถมศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการลดลงทุกด้าน ดังนี้ นักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ผอม คิดเป็นร้อยละ 2.99 ลดลงจากต้นปี คิดเป็นร้อยละ 0.56 นักเรียนที่มีส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ เตี้ย คิดเป็นร้อยละ 2.40 ลดลงจากต้นปี คิดเป็นร้อยละ 1.74 นักเรียนที่มีน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์ อ้วน คิดเป็นร้อยละ 4.79 ลดลงจากต้นปี คิดเป็นร้อยละ 1.72 นอกจากผลที่ได้รับจากการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ที่ทำให้นักเรียนที่มีปัญหาทุพโภชนาการลดลงแล้ว ยังส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และสถานศึกษา ประสบความสำเร็จ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติต่างๆ ดังนี้ นักเรียน เด็กหญิงณัฐการ ขำพุก ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงณัฐนิชา ชาญชัย ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษา และทุนมทส.รุ่นที่ 12 จนจบปริญญาตรี เด็กชายณัฐวุฒิ นันตา ได้รับรางวัลทุนมทส.รุ่นที่ 11 จนจบปริญญาตรี ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครูและบุคลากร ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด เหรียญทองด้านนวัตกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้รับรางวัลครูต้นแบบบูรณาการทักษะชีวิต ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ได้รับรางวัลครูดีเด่น ผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น รางวัลครุสดุดี รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศด้านนวัตกรรม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลครุชนคนคุณธรรม สถานศึกษา รางวัลยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศด้านนวัตกรรม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลต้นแบบสภานักเรียน
โรงเรียนวัดดอนยอ ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้โครงการอาหารกลางวันประสบความสำเร็จค่ะ ขอขอบคุณค่ะ